ครับ
สวัสดีเจ้าพ่อ
พี่น้องทั้งหลาย คุณน้าคุณลุงคุณตาคุณยาย
อืมบัน <laughs> สวัสดีครบทุกคนโหลดเป็นบ่พ่อ
แมนตีลวดกวดเพียงไปลวด
จ้า
เอาเทือเดียวไปเลย วันนี้ มีอะไรลาวบ่
วันนี้มีลาวค่ะ
ครับ ลาวพัฒนา ลาว อินเตอร์ โอ้มีหลายลาวเลยมั้ย
ลาว จ้าลาวพัฒนาห้าน้อยเอาเบิร์ดพ่อ <laughs> มีอะไรเอามาให้หมดประสันว่า
โอ้ย อ่า ลองดูวันนี้
จ้าพ่อ
เผื่อมันจะปัง ลาวบวกน้อย
จ้า
บางหันเลขน้อยไปออกเลขลาวเบิดเนาะ
แมนอยู่พ่ออุ้ยเจ็ดดนาตี
ปวด ปวดเหลืออีหลีวะ ไปจังวัดจังหอบ พี่หอบน้องไปเบิดเลย
จ้า
อืม น้อยก็มาคูเดียว ก็มาสองคู มาเฉพาะกิจศูนย์หก มา บี พี เจ็ดหนึ่งเนาะ
อืมจ้าพ่อ
นั่นแหละจึงว่าพ่อบ่ได้บ่ได้แก้วอยู่ดอก
จ้า
บ่ได้ลาบไปต้มก็ได้
<laughs> ได้ปนได้แก้วยังดีกว่าบ่ได้หยังพ่อ
เอา เวลาที่รีบเร่ง
จ้าพ่อ
เด่นวิ่งโลดเจ็ดกับหนึ่ง
ลาวเด่นวิ่งลูดเจ็ดกับหนึ่งค่ะ
หนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้า
หนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้า
เจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้า
เจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้า
เลขสามตัวห้าเจ็ดสี่
ห้าเจ็ดสี่
ห้าเจ็ดสาม
ห้าเจ็ดสาม
เนี่ยเอาเก้าเสียน
จ้า
หกแปดหกเจ็ดหกเก้า
หกแปดหกเจ็ดหกเก้า
ห้าแปดห้าเจ็ดห้าเก้า
ห้าแปดห้าเจ็ดห้าเก้า
สี่แปดสี่เจ็ดสี่เก้า
สี่แปดสี่เจ็ดสี่เก้าค่ะ
อ้าวตัวกัน ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์เจ็ดห้า
กันห้าศูนย์เจ็ดศูนย์เจ็ดห้าค่ะ
เออตัวกัน แล้วก็อ่าเด่นวิ่งรูดไปที่น้อย
จ้า
แต่บางทีเด้อน้อยมันก็ไปออกเล่าเลยเห็นบ่มันออกวัด
แมนอยู่พ่อ
อืม มันเป็นสูตรร่วมนะบ่บ่บ่ค่อยได้ย้ำเพิ่น
จ้า
ถ้าเพิ่นลืมนะ มันรวมมันสามารถที่จะออกได้หมด
จ้าพ่อ
อืมมันจิไป ทางไหนกะยามันเหล็กที่โตมันสิชวนกันไปใส่แลนไปได้กับสร้างหัวมันเนาะ
จ้า
อืมเข้าต้องราคาให้มันถือ ล่ะ ไปราคาถือกระโซ่ โศกมาแล้วก็เป็นของท่าน ไม่ใช่ของผู้ให้หวย
<laughs>
ตัวเนาะ เป็นจังกันแล้วอ้าวเด่นวิ่งรูดศูนย์กับสอง
น้อยวิ่งลูดศูนย์กับสองค่ะ
ศูนย์ก็มีศูนย์สี่ศูนย์หกศูนย์แปด
ศูนย์สี่ศูนย์หกศูนย์แปด
สี่สองหกสองแปดสอง
สี่สองหกสองแปดสองค่ะ
เออเอาจับหัวหมุนเล่นอยู่เดียวนี่แหละ
<laughs> ซับขาหลอกบ่พ่อ
จับหัวมันอยู่นี่แหละลังเทือมันก็เพราะว่าลังเทือเฮาให้มันไปตรงมันก็ไปกลับนะ
จ้า
เออมันเอาแน่นอนบ่ได้ แล้วแต่มือแล้วแต่เว้นมือไหนมือไหนมือไหนมันบ่บ่อยากออกมันก็คือจังสิบ่ออกจังซี่นะมือไหนมันอยากออกคือมันพากันมาเบิดเอาโลดล่างมาโลด
จ้า
ก็แล้วแล้วแต่มันเนาะ
จ้าพ่อ
ไม่มีใครจะรู้ว่าเลขมันสิออกตัวไหน
ของไม่มีรากว่าสั่นว่า
อืมห่วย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  บ่มีเสาเข็มบ่
<laughs> ไปได้เมิดแล้วพ่อ
นะ
ของบ่มีหากว่าสั่นเพิ่นพาเว้าได้นี่
เอ
มันไปได้เบิดว่าสั่นบ่มีหากเกี่ยวว่าสั่น
อ ก็ธรรมดา เขาเขาจะว่ากันบ่ตามภาษาอีสานบ้านเฮาของบ่มีหากแก้วแล้วแต่มันสิไป
จ้า
เออนั่นแหละ นั่นล่ะ เอฟ ซี ก็ได้เบิ่งเอาพิจารณาเอา อืมเอาไปเบิ่งเอาไปพิจารณาเบิ่งใส่กันเบิ่งเสี้ยนทั้งหลายทั้งปวง ลางเทื่อมันก็เอาเลขวิ่งเลขวิ่งเลขเด่นนั่นไปประกบกันมันก็เข้ามันก็ออกบ่ต้องหาหลายตัว
จ้าพ่อ
เนี่ยผู้หนึ่งมาสองผู้หนึ่งมาเจ็ดผู้หนึ่งมาสามผู้หนึ่งมาห้าเขาก็ประกบกันเอานะ
แม่นจ้า
อืมเข้าเจ้า คิดคักกะล่ะลางเทื่อมันก็ เอ่อเสี้ยนหนึ่งมาตัวหนึ่งเสี้ยนหนึ่งมาตัวหนึ่งเขาจะเลขวิ่งเขาไปจับประกบใส่กันมันก็ถือ
จ้าพ่อ
นั่นแหละ รวมพลังเนี่ยแต่บ่รวมพลังบ่ได้
<laughs> รวมพลังติ
เออร่วมพลังเซียนใจกันนะ
อื
เอาแบบหนังจีนเลยแสงออกมาบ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 เลย
ม โอ้ย
มันจะเสียวมันมันจะเสียวกองสลากอยู่ตัว
จ้าพ่อ
เออกองสลากนี่นี่มันจะเป็นอย่างไรบูมัน จับขาหลอเข้าอยู่เรื่อย
แม่นอยู่พ่อ
อืม นั่นเทียกับไปตัวดีตัวเดียน
บ่ว่า
นั่นเทียอยากออกอยากออกยังก็ออกไปโหลดนั่นสินะ
จ้า
อ่าน้อยคือการเรื่องมือตองวัตถุข้านเอาขึ้นเมืองเนาะ
บู๊ย แล้วแต่สิเฮ็ดไปติ
เออเอา งวดหนึ่งน่ะเนาะ วังนี่ละวังอาทิตย์ที่มาวังหันละ ข้านแรกแปดแปดข้านสองก็ออกแปดแปดข้านสามก็ออกแปดแปดเอาขึ้นเมืองมันมีใส่เอา
อ้า วคือเฮ็ดจั่งซั้นน้อบัดนี้
เออเมื่อคืนนี่ก็ซีซีเพราะว่า
จ้า
เออเมียสันนี่
โอ้
นี่แหละคือมาแรกนี่แหละแต่เบิ่งเนื้อนี่มันก็ต้องมีเลขตองจะคาดนะนะ
จ้าพ่อ
แต่มันสิตองหยัง
อื
มันสิตองศูนย์บอหรือสิตองสองสินะมันเคยมา
ม จ้า
อืมแต่ว่าตองแปดตองเจ็ดตองเจ็ดก็มาดู ห้าน้อยมันธรรมดาเด้อห้าน้อยก็ได้
เดี๋ยวนี้ติพ่อ
เฮ้ย มันแหง คือจะให้มันออกตัวไหนมันกดป้าบอลดนะ
แม่นอยู่พ่อเขาใส่คอมพิวเตอร์เอาเนาะ
เออมันจะมีดีเจนั่งเฝ้าหน้าจอน่ะนะมันกับ มีแป้นอยู่หันมันก็ นี่ให้ออกตัวไหนมันก็ซับรัดปอกโหลด
จ้า
เห็นไหม อันโอ้ว่านี่สิให้ เอฟ ซี ได้เงินก็น่ามันก็บ่เฮ็ดหยังมันก็ปล่อยออกไปตามธรรมชาติ
จ้าพ่อ
เออว่านี่สิเอาขึ้นก็น่ามันกดปอกโหลดอ่า
แม่ <laughs> โอ้ย
แต่นี่เนี่ยจะมันเดือนนี้ เข้ากับอาศัยดวงนะ
จ้า
อาศัยดวงซอย ดวงผู้ให้แน่ดวงผู้รับแน่ นั่นแต่เนี่ย อ้าวเบาโดนแล้ว อวยพรอวยพรให้ เอฟ ซี เนี่ย
จ้าพ่อ
เออให้มีแต่ความสุขความเจริญ เมื่อแรกนี่ก็ขอให้ ถึงหวยรวยเบอร์จับตัวใดก็ขอให้ออกตัวนั้น มีเงินมีทองมีใส่กันมีเงินมีทองใส่กันเมื่อแรก เออพ่อได้ซื้อหมากซื้อผู้พ่อได้ซื้อปลาทูป่น เอาเท่านั้นนะอย่าเอาหลายเถอะ เอาพ่ออยู่ได้พ่อสมอผ้าควร
จ้า
ขาดทุนก็อย่าให้ขาดหลาย ขาดแค่นี้จักหน่อย แต่ว่ากัน ได้ก็ได้หลายแน่ก็บ่เป็นหยังดอก แต่ว่าอย่าเสียหลาย
จ้าพ่อ
อันละให้โชคให้หมานกันสุขุทุกคนเด้อมื้อแลง
จ้าขอขอบคุณพ่อจ้าที่เอาแนวทางมาแบ่งปัน เอฟ ซี จ้า
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ